นี่นะครับหลังจากที่เราเปิดผิวไปแล้วเนาะแล้วก็ผมก็ ยังไม่ได้เติมลวดนะครับตัวนี้ก็เราเดี๋ยวละลายผิวเดิมของมันให้มันสนิทกันก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มันซึมลึกด้วยเนื้อของมันเองนะครับ ตอนนี้ผมใช้ไฟอยู่ที่235 36นะประมาณนี้ครับที่ใช้ไฟอยู่นะครับ อันนี้เป็นอลู7075นะครับมันเนื้อค่อนข้างแข็งนะครับแล้วก็ ตอนนี้เราละลายติดไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเติมตัวที่มันเป็นช่องโหว่ตัวนี้นะครับ ด้วยลวด 4043 นะครับเพื่อที่จะเก็บผิวให้เรียบร้อยแต่ว่าตอนที่เราเปิดผิวมันเนี่ยเราต้องเปิดให้มันละลายก่อนนะครับพอละลายเสร็จแล้วก็ให้ผิวมันเชื่อมติดกันด้วยเนื้อของมันเองนะครับมันจะได้เชื่อมติด ได้แน่นนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะ ปิดด้วย ตัวลวดอลูนะครับให้เรียบร้อยนะเพื่อที่จะเก็บงาน ครับก็ประมาณนี้ครับแนวเชื่อม ครับ